เมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมา ณ ธุดงคสถานห้วยเม็ก วัดแก้วสำเร็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี โดยได้รับความเมตตาจากพระอธิการธีรวัฒน์ ญาณธีโร เป็นประธานสงฆ์ โดยภายในงานคณะประธานผ้าป่าพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้ม ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์นะคะ จะได้นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เพื่อรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น จากนั้นจึงเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรพิมลพันธ์ วิชัยโย และกัลยาณมิตรจรัส ปทุมวัน ท่านประธานผ้าป่า ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนทางด้านกัลยาณมิตรอภิวัฒน์ มาตรา และกัลยาณมิตรกนกพร ดีรักษา นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้คณะประธานพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันน้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมในกองบุญต่างๆ ถวายแด่คณะสงฆ์ สำหรับการทอดผ้าป่าในครั้งนี้เพื่อสมทบสร้างถนนคอนกรีตภายในศูนย์ พร้อมทั้งต่อเติมกำแพงแก้ว รวมทั้งสร้างห้องน้ำจำนวน 6 ห้อง และสร้างทุกสิ่งเพื่ออำนวยความสะดวกแก่พระภิกษุสามเณร รวมทั้งพุทธศาสนิกชน ที่จะได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพราะธุดงคสถานห้วยเม็กวัดแก้วสำเร็จแห่งนี้ ถือเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เป็นสถานที่รองรับโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก รวมทั้งจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นโครงการบวชพระ โครงการบรรพชาสามเณร และอบรมเยาวชนเป็นต้นค่ะ นับเป็นความปลื้มปิติใจนะคะ ที่คณะทานบดีทั้งหลายค่ะ ได้มาร่วมกันจรรโลงพระพุทธศาสนา ไว้เป็นที่พึ่งแล้วก็เป็นศูนย์รวมใจให้แก่พุทธศาสนิกชนในชุมชนร่วมกันค่ะ